เต็มเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณ พลังของนักสู้ พร้อมลุยจบงานไวได้งานเพิ่มขึ้น ใหม่ รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า ดี ซี หนึ่งสองศูนย์ X Series เร็ว แรง เต็มกำลัง ด้วยเครื่องยนต์ Common Rail สมรรถนะสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า สะดวกสบายในการทำงานมากขึ้นด้วยระบบเกียร์ไฟฟ้า เต็มประสิทธิภาพการเก็บเกี่ยว ด้วยหน้าเกี่ยวที่กว้างถึง สาม เมตร โครงชุดราวนิ้วโน้มแบบโค้ง ดีไซน์ใหม่ โค้งลงทำให้นิ้วโน้ม ดึงต้นข้าวได้ต่ำกว่าใบมีด เพิ่มประสิทธิภาพการเก็บเกี่ยวข้าวล้มได้ดี คอลำเลียงขนาดใหญ่ พร้อมกับสปริงโซ่คอลำเลียง ช่วยให้การลำเลียงข้าวเข้าตู้นวดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผนึกกำลังกับระบบนวดข้าวเอกลักษณ์เฉพาะรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าเพื่อผลผลิตที่มีคุณภาพ ชุดแผงหม้อน้ำขนาดใหญ่มาพร้อมพัดลมหมุนย้อนทิศทางอัตโนมัติช่วยให้ทำงานได้ต่อเนื่อง เก็บเกี่ยวคล่องตัวมากขึ้น ด้วยระบบเลี้ยวคูโบต้าหรือ K-Turn ระบบเลี้ยวอิสระ ช่วงล่างดีไซน์ใหม่แข็งแกร่งสู้ไม่ถอยในทุกอุปสรรค ลุยนาหล่มได้ดีขึ้น ด้วยตีนตะขาบแบบบ้างสูงพร้อมลุยทุกสภาพผืนนาและสามารถยกตัวรถได้สูงขึ้น สิบ เซนติเมตร รักษาสมดุลตัวรถอัตโนมัติด้วยระบบออโต้มอนโรช่วยให้ทำงานได้แม้สภาพผืนนาที่ไม่สม่ำเสมอ ถึงเวลา ท้าทายเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ ใหม่รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า ดี ซี หนึ่งสองศูนย์ X Series เท่านั้นแรงครบจบเรื่องงานเกี่ยว